วันนี้นะครับปอนมีเมนูที่จะเอาใจสาวกสายยำกันนะครับ ซึ่งเมนูวันนี้นะฮะจะมีความแซ่บความนัวนะฮะความยั่วน้ำลาย แซ่บมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับปอนมีเมนูที่จะเอาใจสาวกสายยำกันนะครับ ซึ่งเมนูวันนี้นะฮะจะมีความแซ่บความนัวนะฮะความยั่วน้ำลาย แล้ววัตถุดิบหลักเพียงอย่างเดียวของเราในวันนี้นะฮะก็คือนี่โบโลน่าเต๋า CPMagicChef นะครับ เห็นทรงเขาเป็นทรงเต๋าแบบนี้นะฮะเขามีความสามารถพิเศษในการดูดซึมน้ำผัดนะฮะหรือว่าจะเป็นน้ำยำนะฮะทำให้ตัวยำของเราเนี่ยมีความนัวความแซ่บมากยิ่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวปอนจะอธิบายก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมมีมะเขือเทศขึ้นช่ายพริกนะครับต้นหอมหอมแดงหรือหอมแขกนะครับผมแล้วก็จะมีโบโลน่าเต๋านะครับแล้วก็จะมีเป็นน้ำตาลมะนาวน้ำปลานะครับผมคือเรามีเครื่องปรุงง่ายๆแค่นี้เลยเพราะว่าตัวโบโลน่าของเรานะครับเขาเรียกว่ามีรสชาติอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วทำการใส่ตัวโบโลน่าของเรานั่นเองทำการคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน เท่านี้ก็น่ากินแล้วอะดูจากผิวเขานะครับตัวโบโลน่าครับเขาจะมีความเนี่ยให้ดู ความนุ่มความเด้งนะนี่น่าทานมากๆเลย แซ่บมาก โอเคครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันเลยดีกว่าและนี่นะครับก็คือ finish look ของยำโบโลน่าเต๋ายั่วๆจ้า แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าไอเทมเด็ดๆแบบนี้นะฮะไม่มีวันหวงอยู่แล้วนะครับสามารถไปซื้อตามกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือจะเป็น 7-Eleven ก็ตามนะครับเพราะโบโลน่าเต๋าไม่ว่าจะเอาไปผัดไปยำหรือนำไปเป็นท็อปปิ้งนะฮะก็อร่อยและดีกว่าจานเดิมแน่นอนครับ